ครับ TJ-CLUB แต่งรถนะครับ วันนี้สาธิตการทำงานของประตูท้ายไฟฟ้านะครับ งานแท้จากร้าน TJ-CLUB นะครับผมมาชมการทำงานเสถียรมากๆนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ดับรถแล้วนะครับผมก็สามารถใช้งานประตูท้ายไฟฟ้าได้เลยนะครับ นะฮะสวิตช์ประตูท้ายนะครับ ดูก่อนนะครับ ดูดแบบแน่น ๆ เลยนะครับ นี่นะฮะเตะเท้านะครับ ครับผม ใช้งานได้เสถียรมากๆนะครับ มีทั้งสวิตช์คอนโซลหน้า สวิตช์ประตูท้ายนะครับผมกุญแจรีโมทและก็เตะเท้านะครับ ใช้งานได้ดีแบบนี้ต้อง TJ-CLUB แต่งรถนะครับ งาน Auto LiftTech แท้ๆนะครับ ไว้ใจได้นะครับ ราคาก็พรีเมียมพรีเมียมนะครับ ไม่แพงนะฮะ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามนะครับ 090-9546999 นะครับ ร้าน TJ ขับแต่งรถยินดีรับใช้บริการนะครับ มีอุปกรณ์ครบครันนะครับ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับผมแล้วก็กันรอยท้ายนะครับ มาชมภายในครับ ผม VIP 5D นะครับ ตัวนี้เป็นแบบรังผึ้งนะครับ งานดีๆ แบบนี้นะครับผมจอเพดานกลางนะครับ จอหน้า Android Built-in ตรงรุ่นก็มีนะครับ ครบจบที่เรานะครับผม ขอบคุณมากครับ